สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม วันนี้พาเบิง เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ เก่านอกครับขุดสระ เบิ่งบนเฮ็ด โครงการ โคกหนองนา นี่ครับ ถนนยาวสุดทีเลย ที่แปลงนี่ เบิ่งขุดสระ เอาดินออกมาเฮ็ดถนน สระหน่วยบางไงครับนี่ โอ้ผมยังกวงทีแปลงนี่ไหม พี่ครับเฮ็ดถนน ถมทีข้างหน้า สวนแล้วก็เฮ็ดถนนผ่ากลาง เบิ่ง มาเบิ่ง หนึ่งสามหาครับ คันนี้บอกขายเลยครับบอกขาย รถเฮ็ดงานปกติครับตัวนี้ เฮ็ดงานได้เมิดมือครับนี่ เบิ่งขุดสระมี สระดินเหนียวครับ ผมยางลึกเลยประมาณสามเมตร ลึกประมาณสามเมตรครับนี่ ตัวนี้เป็นเก้านอกครับ พร้อมใช้ ควนใสๆครับนี่ ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมาได้เลย รถพร้อมใส่งาน เครื่องดีเอลแน่น บ่มีหัวมีซึมครับ ช่วงล่างเต็ม หนึ่งสามห้า เอส อาร์ เกานอกครับ ลูกก็เลยหกโต แห้งๆเลยครับนี่ มีกล้องหลังพร้อมเก๋งเป็นเก๋งรุ่นใหม่ครับเก๋งรุ่นสิบ บอกขายครับบอกขาย เดี๋ยวจะลงราคาไว้ใต้คลิปครับ นี่ครับควนควนใสๆเลยครับนี่ มาขุด อ่าสระโคกหนองนา สระหน่วยบางใหญ่เลย ขุด ขุด ขุดครับ ขุด เลิกสุดขึ้นสูงสุดครับนี่ บ่มีการโหลดครับ บ่มีโหลด ดินเหนียวครับดินเหนียวนี่เป็นดินที่ขุดยากครับ ติดปุงกีอีกต่างหาก นี่แต่งสโลปโอ้ฝีมือว่ะ แต่งสโลปไล่ขางเลย เอาปุ่งกี ลูบๆตั้งขางเลยตัวครับนี่ โอ้ฝีมือ ดินเหนียวแต่งสโลป เหลี่ยมมองๆครับ เพราะว่าดินมันบ่พัง ก็คือดินทราย ขุด ดินเหนียวนี่แต่งสโลปได้เลย เพราะว่าดินบ่พัง หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ครับ รถเก่านอกครับบอกขายครับบอกขาย ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมาเลยครับรถพร้อมใส่งานครับ เดี๋ยวราคาที่แจ้งไว้ใต้คลิปครับผม ตัวนี้เอกสารอินไว้ครับ ลูกละเลอหกโตครับแค่เลี่ยหนึ่งโต บ่มีหัวมีซึมครับนี่เบิ่งเลยควนใสๆเลยครับนี่ เหตุงานในเมื่อมือครับ แห้งๆเลยนี่ บ่มีดอกครับน้ำมันไหลซึมไหลเยอะบ่มีครับนี่ แอร์นี่เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นยันไข่ พูนมีหม่องวางรองเท้าพร้อม เบิ่งนี่ครับขุดสระเหมือนมือ สระประมาณเป็นไรครับนี่ โอ้สระมันสิเป็นไรพุ่นติ เออเสียงนิ่มดีเลยว่ะ เสียงนิ่มครับเสียงนิ่ม ฝีมือบ่ครับคน คนขับ เฮ็ดเบิม เสมอลิบเบิ่งขับแต่งสโลป คนขับนี่ถ้ารถแอร์บ่เย็นก็บ่มีไผอยากขับเด้ครับ อากาศมันร้อนเนาะอันนี้รถนี่โอ้ เบิ่ง ตักลึกสุด เวียงขึ้นสูง บ่มีโหลดเลยครับนี่ หนึ่งสามห้าครับตัวนี้เอกสารอินวอยครับ แห้งๆเลย บ่มีหม่องซึมเลยว่ะ ผู้ใดนี่ครับรถสนใจรถไว้ทำงานครับ เป็นตูดม่นนำ พุทธาได้สบายสบายพุทธาใหญ่ได้ครับ บอกขายครับคันนี้ ยังรอเนื้อคู่ครับรอเนื้อคู่อยู่ นี่ครับซื้อรถน่ะ เบิ่งตอนเฮ็ดงานจังสี่เลยครับนี่ ซื้อรถจอดกะเสี่ยงครับอันนี้รถเฮ็ดงานซุมือครับเฮ็ดงานปกตินี่ ซื้อไปเติมมัน เฮ็ดงานได้เลยครับ บ่ต้องไปพะวงเรื่องซ่อม เพราะว่ารถ เขาเฮ็ดงานอยู่ซุมืออยู่แล้วครับนี่ รถเฮ็ดงานปกติ เติมมันใส่งานอย่างเดียวครับหนึ่งสามห้า ตัวนี้เป็นเก๋งรุ่นใหม่ครับเก๋งรุ่นสิบซ้ำ หนึ่งสามห้า เอส อาร์ เก่านอกเอกสารอินไว้ครับ ผู้ใดสนใจยิงกลางเข้ามาเลย พร้อมจำหน่าย มีกล่องมองหลังให้พร้อม เบื้องผุนกองขี้ดิน โอ้ ยกดินบางอย่างสูงมา นี่ครับเสียงนิ่มแห้ง โอ้แห้งดีเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวลงราคาลงเบอร์โทรไว้ให้ครับรถพร้อมใส่ ยังรอเจ้าของใหม่อยู่ครับ บอกขายครับบอกขาย เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ